ครับท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมขออนุญาต ที่จะมาแถลงข่าวครับ สืบเนื่องจาก ทางคุณไทกร พลสุวรรณ ได้โพสต์ใน Facebook นะครับว่าตระกูลจึง บีบให้แพทองธารลาออกจาก หัวหน้าพรรค มิฉะนั้นจะพา 70 สส ย้ายไปอยู่พรรคอื่น ซึ่งเรื่องนี้ ถือว่าเป็น ข่าวเท็จและสร้างความเสียหาย ให้กับ ทางผมและคุณ พงศ์กวินนะครับ เพราะว่าตระกูลจึงซึ่งอยู่ใน พรรคเพื่อไทยก็มีทางผมกับทางคุณพงศ์กวินนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าเรื่องนี้ ผมได้ปรึกษากับทางพรรคแล้ว จะ ตั้งทนายแล้วก็ฟ้องร้องนะครับหมิ่นประมาท ซึ่งจะเป็นคดีอาญาแล้วก็จะไม่มีการยอมความเป็นอันขาด ตัวผมเองนั้น เกิดมาจาก พรรคไทยรักไทย ซึ่งตอนนั้น ท่านอดีตนายกทักษิณเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ได้ แต่งตั้งให้ผมเป็นเลขาธิการพรรค หลังจากนั้นเมื่อมาอยู่พรรคเพื่อไทย ท่านนายกแพทองธาร ก็ได้แต่งตั้งให้ผมเป็น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สิ่งที่ ผมได้รับความกรุณาจากท่าน นายก แพทองธาร มันจึงเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ผมจะ พาสส ออกไปอยู่ที่อื่น ดังนั้นผมขอยืนยันถือว่าเป็นเรื่องของการใส่ร้ายและจะดำเนินการ ฟ้องร้องให้ถึงที่สุด ผมคิดว่า คงไม่ได้พาสส70 ไปไหนนะครับ แต่จะพาเข้ามา เพิ่มเติมเพื่อให้ครบ 200 คนนะครับ ตามที่ผมเคยประกาศไว้นะครับ ครับไม่ทราบครับเชิญ
สุริยะคะตอน สุริยะคะตอนนี้เนี่ยคือหลังจากที่หัวหน้าแพทองธารลาออกเนี่ยเหมือนจะมีชื่อของคุณสุริยะเนี่ยขึ้นมาเหมือนเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคท่านสุริยะ ถ้าเกิดว่ามีการโหวตพรุ่งนี้ท่านพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ไหมคะ
คงไม่ครับ ดูในขณะนี้ก็คงต้องการหาคนรุ่นใหม่นะครับ ผมก็อายุมากแล้วนะครับ ก็คงจะหาคนรุ่นใหม่ ซึ่งสามารถ ทางพรรคคงจะพิจารณาบุคคลที่เหมาะสมนะครับ เพื่อจะนำพาพรรคเราซึ่ง สู่ การเลือกตั้งในที่จะมาถึงนะครับ
ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปฮะท่านสุริยะแล้วก็สสที่สนับสนุนก็จะอยู่เพื่อไทยแล้วก็สนับสนุนหัวหน้าพรรคคนใหม่ ใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับเมื่อกรรมการบริหารพรรคตัดสินใจให้ใครเป็น หัวหน้าพรรคซึ่งคงจะมีการพิจารณากันอย่างรอบคอบนะครับว่าคงเป็นบุคคลที่จะสามารถพาพรรคเราเข้าไปให้ความหวังกับประชาชนในการ แก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม ต่างๆให้กับประชาชนนะครับ
การเปลี่ยน หัวหน้าของพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้เนี่ยมันจะลบภาพหรือคำว่าชินวัตรออกจากพรรคเพื่อไทยได้อีกครั้งหนึ่งไหมคะท่านสุริยะ
ครับผมคิดว่า ต้องยอมรับนะครับว่า คำว่าพรรคเพื่อไทยแล้วบอก ผูกพันกับชินวัตรเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงก่อนว่าในอดีต นะครับที่ผ่านมา ทางท่านนายกทักษิณเป็นคนตั้งพรรค ไทยรักไทยขึ้นมาแล้วก็ประชาชน ก็ให้ความสนับสนุนตลอดท่านได้ทำในเรื่อง ที่เป็นคุณประการกับทางประเทศไม่ว่าเรื่องของกรณีแก้ปัญหาเศรษฐกิจในต้มยำกุ้งมีการทำนโยบายเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรค เป็นที่พึงพอใจของประชาชนแล้วหลังจากนั้นก็มา เปลี่ยนมาก็มาทางท่านยิ่งลักษณ์ซึ่งก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะครับแต่ว่าทั้งหมดก็ไปลงเอยด้วยการถูกปฏิวัติ ดังนั้นผมคิดว่า เราคงปฏิเสธตระกูลชินวัตรไม่ได้นะครับว่าสร้างคุณูปการให้กับทาง พรรคเพื่อไทยเอง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ มันทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงจากนี้ไปผมก็ทราบว่า ทางด้านทางพรรคเองก็จะหาบุคคลซึ่งไม่ได้อยู่ใน เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะครับเท่าที่ทราบมาก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ
หมายถึงว่าเป็นจากบุคคลภายนอกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ไม่เกี่ยวข้องกับครอบครัว
คงจะพิจารณากันมีแนวทางลักษณะจะเป็นแบบนั้นครับ
คนนอกที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับการยอมรับ
ไม่เป็นคนภายในพรรคนะครับเป็นคนภายในพรรคแต่ไม่ใช่อยู่ในตระกูลชินวัตร
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ พอท่านพูดถึงอยากซักต่อเลยว่าใครฟ้อง
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ รายงานสดจากพรรคเพื่อไทยนะครับ วันนี้ คุณ